อ่ะโยโย่สวัสดีครับกลับมาพบกับ Ad of อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ghost Story โปเยโปโลเยนะครับต้องเคยได้ยินกันบ้างแหละคุณผู้ชม ผมเนี่ยหนึ่งในแฟนตัวยงเลยนะครับดูซีรีส์จีนเรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆ ดูกับแม่นะครับเมื่อก่อนเลยแม่เปิดแล้วก็เฮ้ยดูหน่อยติดเลยคุณผู้ชมนะครับเป็นหนึ่งในซีรีส์จีนที่เปิดใจดูและคือยาวเลย แล้วก็หลงรักซีรีส์จีนตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะครับตอนนี้เป็นเกมเรียบร้อยนะครับเป็นเกม MMORPG คุณผู้ชมที่มีระบบที่โดดเด่นหลากหลายมากๆ อย่างเช่นอาชีพที่เยอะจะจัดเลยนะครับสามารถที่จะ custom อาชีพที่ชอบได้เพศการเล่นที่แตกต่างนะครับรวมถึงระบบนัดเดทนะครับที่อันนี้โดดเด่นมากเกมโซเชียลจะจัดเลยคุณผู้ชมนะครับซึ่งเกมนี้ถูกพัฒนาโดย NetEase Game นั่นเองนะครับรวมถึงทีมพัฒนาที่มีเอกลักษณ์นะครับอย่างตัวของ Thunderfire Studio ด้วยนะครับเป็นผู้ดูแลหลักนะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆพัฒนาเกมแบบมากมายนะครับพนักงาน สามพัน คนอย่างเงี้ยโอ้โหคือใหญ่มากนะครับรวมถึงมีความสามารถในการพัฒนาวิจัยคอนเทนต์ดำเนินการการตลาดโดดเด่นมากมายมีเกมอื่นๆในเครืออีกด้วยอย่างเช่น A Chinese Ghost Story เอ่ย Justice Online Relevation นะครับนรกะ Base Point อันนี้คือชัดเลยผมก็เล่นด้วยนะครับผมฉะนั้นเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้างจะมีทีมงานที่ดี support แล้วโหดมากฉะนั้นเนี่ยคุณภาพเกมจัดเต็มแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในเกมกันด้วยแต่ว่าก่อนอื่นอยากจะเท้าความนิดนึงนะครับเกี่ยวกับที่มาและแรงบันดาลใจในการสร้างนิดนึงนะครับว่าเกม Ghost Story นี้นะครับมีที่มาจากนิยายชื่อดังเรื่อง A Chinese Ghost Story นั่นเองนะครับโดยในเบื้องต้นนั้นนะครับถูกสร้างมาใน พี ซี เวอร์ชันก่อนแล้วก็กลายเป็นว่าเกมนี้ปังมากคุณผู้ชมนะครับเปิดโดย NetEase มากกว่า สิบสาม ปีนะครับแล้วก็เวอร์ชันมือถือเนี่ยคือเข้าปีที่ แปด และในจีนนะครับก็เลยมีการทำตัวของ global serve อื่นขึ้นมาด้วยนั่นเองนะครับรวมถึงยังมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับซีรีส์จีนเรื่องของ Love โอ ทู โอ ด้วยโดยมีผู้ชมมากกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนทั่วโลกนะครับซึ่งเกมนั้นเนี่ยก็จะเปิดให้ผู้เล่นนะครับได้กลายเป็นตัวละครเอกอย่างเซี่ยวไน่นะครับหรือว่าเป้ยเวยเวยแล้วก็ดำดิ่งสู่โลกของความโรแมนติกความรักล้นจอทำให้เกม Ghost Story นี้นะครับเป็นเกมแนวโรแมนติกความรักระบบออกเดทลูกหลานมากมายคอมมูจะจัดนะครับจะทำให้ผู้ชมเนี่ยได้พบกับผู้เล่นใหม่ๆนะครับรวมถึงตามหาคนที่มีความรักคนรักที่รสนิยมตรงกันด้วยนะครับนี่คือเกริ่นของเกมที่อยากจะปูพื้นให้ทุกคนได้รู้จักพื้นเพก่อนว่าเฮ้ยเกมนี้เป็นตัวของ ไอ พี ที่เรียกได้ว่าโด่งดังมากๆเลยนะครับต้องเล่นแน่นอนคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมนิดนึงนะครับกดเข้าสู่เกมอยากจะขายความสวยงามนะครับและนี่คือตัวละครของผมนะครับนี่เลยแอปน่ารักเป็นคลาสนักฆ่าอยู่แล้วนะครับดูช่องผมประจำก็ Assassin มาแน่นอนซึ่งเกมนี้เนี่ยนะครับให้อิสระในเรื่องของอาชีพเยอะมากๆผมกดบวกให้ดูเลย อ่าอันนี้เป็น cutscene นิดนึงนะครับเสียงจะดังหน่อยคุณผู้ชมรอสักครู่หนึ่งจะเข้าสู่ปกตินะครับ แม่นางล่องเรือมานะครับปึ๊บหรือผู้ชายผมยาว นี่เป็นธีมแบบจีนๆนะครับ กำลังภายในเซียนสัตว์เทพ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับใครชอบเกมสายนี้นะครับอ่ะโอเคก็จะมี story ไปผมขออนุญาต skip นิดนึงนะครับแล้วก็จะมีผีเสื้อโบยบินมาเปิดอาชีพคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เนี่ยตอนแรกผมเข้ามาใช่ไหมโอ้มีประมาณ ห้าหก อาชีพคือมันมีลูกศรเนี่ยคุณผู้ชมแล้วมันเลื่อนได้ครับนักพรตหมอยามารเสน่ห์หมอผีมือปราบมารจิตรกรแล้วดูจุดคุณผู้ชมด้านล่างนะครับนับรวมทั้งสิ้นสิบสามจุดแล้วก็เลื่อนมาครับโอ้พระเจ้านี่ฮะพูดมายาเซียนผีเสื้อนักรบคลั่งธนูขุนศึกนักฆ่าเทพดาบพระเจ้าสิบสามอาชีพนี่คือที่มีให้เล่นรวมถึงมีถึงยี่สิบห้าบิวด้วยกันนะครับเพราะว่าบางทีผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอาจจะมี stat แล้วก็ gameplay ต่างกันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดเข้าไปดูนิดนึงนะครับคือการ present ตัวของอาชีพเนี่ยดีมากเลยเพราะว่า cutscene เขาสวยงามจัดๆเลยนะครับลงตั้งแต่กดสร้างตัวละครแล้วอะตอนผมเข้ามาปุ๊บก่อนจะเลือกคลาสนี่คือผมนั่งดูเพลินมากคุณผู้ชมอ่ะจะมาเปิดให้ดูแล้วกันนะครับก็คืออย่างเช่นนักธนูเนี่ยอยู่บนสุดเลยใช่ไหมครับแล้วก็ไล่เรียงไปนะครับเนี่ยตามอาชีพที่เขาเปิดมาแล้วก็จะสามารถเลือกเพศได้ทุกอันเลยนะครับชายและหญิงนี่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนี่จะมีบทส่งนิดนึงนะครับปุ๊บปั๊บอ่าจะเป็นซีเดียวกันนะครับแต่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเชื่อมกันนะครับสำหรับชายหญิงปุ๊บปุ๊บนี่ทำมาดีด้วยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวของ gameplay เนี่ยนะครับจะไม่ได้ต่างกันนะครับแต่ว่ามันจะมีบางอาชีพครับที่มันจะต่างกันระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายด้วยถ้าใครที่อยากจะรู้นะครับว่าตัวละครนี้โดดเด่นด้านอะไรเนี่ยนะครับสามารถดูคำอธิบายด้านย่อได้เลยนะครับเนี่ยชิวยิงเนี่ยผมตัวนี้ลูกชายบุญธรรมอของตงฉายนะครับมีความคล่องตัวและยิงปืนได้ดีตืดๆว่ากันไปนะครับมีชุดของธรรมดาและชุดเซียนนี่ชุดเซียนเนี่ยก็จะยิ่งหล่อยิ่งขึ้นด้วยนะครับดูคร่าวๆก็คือระยะไกลนะครับผมกายภาพแล้วก็โจมตีกลุ่มด้วยแต่สามารถมาดูรายละเอียดด้านล่างแบบชัดเจนได้นี่เลยครับอยู่รอดคล่องแคล่วนะครับอันนี้ความถึกเนาะแล้วก็อันนี้ความพริ้วนะครับควบคุมคือพวก ซี ซี skill หยุดจับขึงทั้งหลายนะครับ damage กลุ่ม damage เดียวแล้วก็ความยากในการเล่นซึ่งนักธนูเนี่ยก็จะเป็นอาชีพที่ค่อนข้าง basic เนาะใครที่อยากจะลองนะครับนักธนูจะเป็นตัวเลือกที่ต้นๆเลยเก่งแน่นอนนะครับสามารถมี damage ทั้งเดี่ยวทั้งกลุ่มนะครับตีมอนตีคนได้ดีแต่ว่าอาจจะเสียเรื่องความคล่องแคล่วไปหน่อยเพราะว่าเราเน้นในการทำ damage เป็นหลักนะครับแต่ว่ามันแลกมากันที่ไม่ยากนะครับเน้นทำ damage รัวๆไปเลย ซี ซี ไม่ค่อยมีแล้วก็ถึกประมาณหนึ่งนะครับนี่คือตัวของนักธนูต่อไปขุนศึกนะครับนี่ดูดิ scene เขามาอย่างเท่นะครับป๊าบเข้ามาเป็นพ่อหนุ่มตุ้มตั้มนี่มี scene หมดนะครับโอ้ผมอยากกดข้ามไม่ได้กันนะครับมันยาวนะครับมันนั่งดูเพลินๆก็สนุกแล้วสวยงามแล้วนะครับขุนศึกจะเป็นตัวแท้งจ๋าๆเลยคุณผู้ชมนะครับดูโล่เบอร์เฮิมเลยอยู่รอดคือทะลุกราฟไปแล้วนะครับความคล่องแคล่วมีอยู่เยอะเลยนะครับ damage เดียวเป็นหลักซะมากกว่ากลุ่มแทบจะไม่มีเลย ซี ซี น้อยนะครับความยากประมาณนึงนะครับและนี่คือโหมดเซียนอย่างเท่นะครับแล้วก็จะมีตัวผู้หญิงด้วยนี่แต่เขาจะถือเป็นแบบทวนหรือง้าวอะสักอย่างอ่านะครับตัวนี้จะไม่มีโล่มาให้เห็นเหมือนกันแล้วแต่ว่าความอยู่รอดก็ยังคงสูงอยู่เช่นกันนะครับอ่ะก็จะเปลี่ยนชุดได้เนี่ยคือแค่รีวิวแค่นี้คุณผู้ชมคลิปก็หนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับคือมันสวยมากจริงๆนะครับนี่ฮะ present มาปุ๊บนักฆ่าผู้หญิงนะครับนี่สุดสวยนะครับแล้วก็เพศชายครับนี่ก็จะมีการส่งต่อปาดมีดไปนี่ไง คือเห็นแค่นี้ผมสร้างตัวละคร assassin เลยคุณผู้ชม ผมมาเลยนะฆ่าไปเลยนะครับ และนี่คือนักฆ่านะครับ ระยะใกล้นะครับ damage กายภาพแล้วก็ ซี ซี เต็มหลอดความยากเต็มเช่นกัน เพราะว่าตัวละครแอสเนี่ยนะครับ damage เดียวคือสุดจัดเลยครับ damage หมู่ไม่ค่อยมีอาจจะฟาร์มยากหน่อยนะครับแต่ว่าการปิดมอนเป็นตัวตัวหรือว่าฆ่าคนนะครับตีบอสนี่คือสุดจัดแน่นอนครับคล่องแคล่วเกือบเต็มอยู่รอดก็ดีนะครับ ซี ซี หนาจัดฉะนั้นเนี่ยถึงแม้จะแลกมากับการที่เล่นยาก แต่ว่ามันทำได้ทุกอย่างเลย แค่ไม่ได้เก่งเรื่องการตีหมู่เท่านั้นเองนะครับใครที่ชอบสาย assassin เนาะตัวนี้ก็เป็นทางเลือกเหมือนผมเลยนะครับจัดไปต่อไปเทพดาบนะครับนี่มารอๆมาถึงกระดกสาเกกันเลยครับโยนทิ้งแล้วปาดนี่ไงโมโหโกรธามาจากไหนฟ้าบฟ้าบสุดเท่เลยนะครับนี่คือเทพดาบนะครับก็จะมีความถึกคือสุดจัดอีกแล้วนะครับแต่ว่าตัวของความคล่องแคล่วเนี่ยอาจจะไม่มีเท่าไหร่นะครับ ซี ซี ประมาณนึงความยากไม่ได้สูงมากนะครับ damage เดียวจัดๆนะครับส่วน damage กลุ่มเนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่อันนี้ก็เน้นความถึกอีกตัวหนึ่งเช่นกันนะครับสามารถดูผู้หญิงได้นะครับนี่ ยามอาทิตย์อัสดงครับนี่มาเท่ไหม สุดยอดนะครับนี่มันจะไม่ได้ถึกจ๋าแบบว่าเกราะหนาๆเหมือนเจ้าตัวที่แล้วที่เรารีวิวไปนะครับตัวของอ่ะขุนศึกนั่นเองนะครับผมต่อไปเป็นนักพรตนะครับสวยเลย มาถึงสวยเลยนี่คือดู preview แล้วแบบ อยากเล่นทุกอาชีพอ่ะอันนั้นก็สวยอันนี้ก็สวยคือเขา present มาดีจัดเลยนะครับ หน้าหลานชิงชางนะครับตัวนี้ก็ damage กลุ่มจัดๆนะครับผมว่าอารมณ์ตีมๆเหมือน wizard คุณผู้ชม damage เดียวนะครับก็ดีความยากสูงอยู่พอสมควรแต่ว่าไม่ได้ถึกนะครับอันนี้ก็ต้องการความคล่องแคล่วที่สูง เล่น control มือหน่อยไม่งั้นเนี่ยอาจจะตายเร็วก็ได้นะครับควบคุมไม่ค่อยมีก็เรียกได้ว่าถ้าเกิดมีมอนเยอะๆนะครับต้องการเคลียร์หมู่เนี่ยคือ damage กลุ่ม เอ โอ อี จัดไปนักพรตเขาให้ได้แน่นอนนะครับใครชอบเล่นสายแบบว่า skill หมู่ก็จัดไปเลยไงสุดยอดเทอย่างโคตรนะครับนี่ถือยันมาด้วยต่อไปหมอยานะครับนี่บินมาแล้วน้องนกขึ้นมาขออนุญาต skip เลยนะกันนะครับไม่งั้นนานนะครับหมอยาก็จะเป็น damage ระยะไกลเวทและเป็น healer นะครับสายเกม MMORPG ต้องมีทุกตี้อยู่แล้วแน่นอนเลย support นะครับผมตัวของหมอยาความถึกเต็มเปี่ยมนะครับ damage หมู่ damage เดียวเนี่ยไม่ค่อยมีมากนักความยากประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็คล่องแคล่ว ซี ซี เนี่ยน้อยเลยนะครับตัวนี้ก็จะมี healer นะครับผมให้กับเพื่อนในทีมได้เป็น support ที่จะคอยเติมเลือดแล้วก็ทำให้เราเนี่ยอยู่รอดได้มากขึ้นนั่นเองนะครับนี่คือหมอยานะครับใครที่ชอบใน support แล้วก็กดไปไม่ต้องคิดได้เลยนะครับดูดิสวยมากโอ้โหดูดิผู้หญิงพระนี่เท่จัดเลยนะครับต่อไปมารเสน่ห์นี่จะเป็น ดู dark ๆหน่อยนะครับจากหมอยาเมื่อกี้แต่ว่ายังคงความแพรวๆสวยงามประชวิงโอ้โหคือเสน่ห์จริงนะครับจ้องตามานี่หลงเลยตัวนี้นะครับระยะไกลเวทแล้วก็ควบคุมนะครับแล้วดูครับตรงนี้ตัวของ ซี ซี คือล้นคล่องแคล่วคือเต็มความยากสุดจัดประหลัดบอกนะครับรวมถึงความอยู่รอดก็ดีด้วยเช่นกันแต่ว่า damage เนี่ยไม่ได้เยอะมากทั้งเดียวทั้งหมู่เลยแต่ว่า ซี ซี เล่นในกิววงกิววอนี่ พี วี พี ป่วนจัดแน่นอนคุณผู้ชมนะครับทั้งคล่องตัวสูงทั้ง ซี ซี ที่เยอะนะครับแต่ว่าแลกมากับการเล่นยากฉะนั้นใครที่ชอบท้าทายนะครับตัวป่วนเนี่ยเรียกได้ว่าจับไม่ได้ไล่ไม่ทันนี่คือไปมาเสน่ห์ได้เลยนะครับ damage ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่าความป่วนนั้นจัดเต็มล้นกราฟแน่นอนนะครับอ่ะนี่ก็เป็นตัวของผู้หญิงแล้วก็ตัวผู้ชายครับนี่หลังม่านเปิดมาโอ้โหอย่างเท่ดีดพินด้วยนะครับต่อไปเป็นตัวของอาชีพสุดเท่นะครับหมอผี มาถึงบีบเลือดตรงต้นไม้นะครับแหมมีขงมีเขาด้วยดูตัวร้ายสุดๆไปเลยนะครับหมอผีจะเป็นตัวของระยะไกลเวทเหมือนกันแล้วก็เป็นแบบอัญเชิญด้วยนะครับผมยังไม่เคยแตะนะไม่รู้ว่าจะมีแบบซัมมง summon หรือเปล่าซึ่งผมว่าอาจจะมีนะครับมีแบบว่า summon ลูกวิญญาณธาตุอะไรงี้มาช่วยการต่อสู้ได้หรือเปล่านะครับเย่จ้างหัวนะครับตัวนี้ก็ตัวของ damage เดียวสุดจัดอีกแล้วนะครับตีบงตีบอตีคนปิดตนตัวตัวเนี่ย พี วี พี เก่งแน่นอนความยากก็ไม่สูงด้วยผมว่าอาชีพนี้น่าสนใจเพราะว่ามันดูเท่แล้วก็เล่นไม่ยากด้วยมือใหม่น่าจะได้ลิ้มลองกันสนุกๆหลายคนเลยนะครับเพราะกราฟเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะครับอยู่รอดดีคล่องแคล่วก็ดีนะครับ damage กลุ่มก็ดีแต่ว่าสุดที่ damage เดียวของแท้นะครับควบคุมก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าไม่ได้เน้น ซี ซี นะครับน่าจะเน้นลูกสมุนนะครับหรือว่าการใช้ summon ในการช่วยสู้หรือเปล่าประมาณนี้ก็เป็นอาชีพที่ผมเนี่ยอยากจะลองเหมือนกันเดี๋ยวรอ Open Beta เนี่ยผมว่าจะลองเล่นหมอผีดูนะเพราะว่ามันเท่มากเลยนะครับดูดิตัวร้ายจะจัดมีเขาด้วยครับนี่นี่ดอกอะไรฮิกังบานะหรือเปล่านะครับตรงนี้ปุ๊บขึ้นมานี่หมอผีเป็นตัวโรลีหรือเปล่าผู้หญิงคนนี้น่ารักเช่นกันแล้วต่อไปมีหมอผีก็ต้องมีมือปราบมารครับผมไงมาพร้อมหุ่นยนต์อันนี้คือล้ำจัด แล้วเปิดบริษัทผู้หญิงครับมีน้องอุ้มอยู่คนหนึ่งครับแล้วดูฮะมือปราบมารตัวนี้นะครับเป็นระยะกลางนะครับกายภาพแล้วก็เป็นอัญเชิญเหมือนกันเลยนะครับความยากเกือบเต็มนะครับอยู่รอดคล่องแคล่วมีสูงมากแล้วก็ damage เดี่ยวดีเช่นกันคล้ายๆกับหมอผีเมื่อสักครู่เลยคุณผู้ชมส่วนใหญ่แล้วนะครับอ่ะสามารถดูได้ตรงนี้เลยนะครับปึ๊บอ่ะตัดภาพไปเป็นผู้ชายนี่ก็มี stand นะครับมาช่วยต่อสู้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็น่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นอาชีพที่เหมือนจะไขว้กันนะมือปราบมารกับหมอผีนะครับแต่ว่าสไตล์เนี่ยดูคล้ายๆกันนะครับอาจจะต้องไปลองเล่นดูข้างในนะครับอ่ะใครที่ชอบแนวกายภาพระยะกลางนะครับมีสื่ออัญเชิญ damage เดี่ยวแรงๆก็ ซี ซี ที่เหลือเนี่ยมีความโดดเด่นกลางๆเนี่ยลองดูได้นะครับต่อไปจิตรกร อาชีพสุดล้ำนะครับก็ไม่คิดว่าชื่ออาชีพนี้จะมาเป็นคลาสเนี่ยให้เราได้เลือกเล่นด้วยนะครับวาดภาพมามีดอกบัวโผล่ขึ้นมานะครับระยะใกล้นะครับเป็นสายเวทด้วยไงเวทใกล้เทพอ่ะนะครับแล้วก็ตัวของวิถีศาสตร์ซึ่งพอมาดูกราฟคุณผู้ชมครับ damage เดี่ยว damage หมู่คือสุดจัดเต็มเลยครับเป็น mage ระยะใกล้หรือเปล่าแบบนี้แต่ว่าเล่นยากพอสมควรเลยนะครับ ซี ซี ไม่ค่อยมีแล้วก็กราฟที่เหลือดูดีหมดเลยนะครับดูของความสามารถโดยรวมแล้วเนี่ยคือหลอดเวอร์มากนะครับ damage ดีทุกอย่างนะครับเดี่ยวก็ดีหมู่ก็ดีแต่ว่าแลกแบบความเล่นยากก็ต้องการความคล่องตัวในการเล่นมือหน่อยเพราะว่าอัตราการอยู่รอดนะครับถึกใช้ได้คล่องแคล่วก็มีนะครับไม่ได้ขาตายแต่ว่า ซี ซี เนี่ยไม่ได้มีถ้ามีก็โกงเกินแล้วเพราะว่ามันเต็มทุกหลอดเลยนะครับและนี่คือจิตรกรนะครับเป็นอาชีพที่เรียกได้ว่าดูใหม่เนาะสำหรับเกม MMORPG นะครับค่อนข้างจะน่าสนใจมากๆและสวยด้วยไงโอ้ผู้ชายก็เท่ผู้หญิงก็หล่อนะครับต่อไปภูตมายานะครับอ่า มีความ summon อีกแล้วหรือเปล่านะครับนี่น่ารักกระดุกกระดิกมาแล้วก็น้องเป็นเป่าขลุ่ยนะครับตัวนี้เป็น damage ทุกระยะด้วยนะครับใกล้กลางไกลเป็นกายภาพแล้วก็เป็นแปลงร่างนะครับซึ่งไอ้คำว่าแปลงร่างนี่แหละคุณผู้ชมครับมีความแตกต่างจากอาชีพอื่นตรงนี้แหละนะครับสังเกตว่ากราฟเนี่ยจะมีความแตกต่างในความสามารถของเพศสภาพด้วยนะครับมีตัวของอ่ะผู้ชายนะครับความยากเยอะ damage เดี่ยวดีแต่ผู้หญิงความยากไม่เยอะ damage กลุ่มสุดจัดและมีปีศาจด้วยปีศาจคืออึดจัดนะครับซึ่งผมมองว่าอาจจะมี skill เนี่ยในการแปลงร่างเป็นภูตมายาแล้วจะปรับเป็น stance ถึกมากๆนะครับเห็นไหม damage จะไม่ค่อยมีแต่จะไปสายแทงซะเลยเอาลมว่าเฮ้ยเราใกล้ตายแล้วนะครับเพราะว่าดูจากการอยู่รอดเนี่ยนะครับผู้ชายต่ำผู้หญิงกลางเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราใกล้ตายเนี่ยอาจจะมีการแปลงร่างเป็นปีศาจเพื่อเพิ่มนะครับความ sustain ในการยืนค้ำไม่ตายนะครับเราค่อยสลับกลับเป็นร่างมนุษย์เหมือนเดิมชายหญิงแบบนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเป็นผู้ชายเนี่ยจะเป็น damage เดี่ยวนะครับถ้าเกิดเป็นผู้หญิงจะเป็น damage หมู่นะครับแล้วก็อาจจะมีแปลงร่างนี่ฮะหลบเข้าเสามาอาจจะเป็นน้องตัวนี้ก็ได้น่ารักเชียวดุกดิกนี่ฮะม้วนไปม้วนมาหลบหลังปุ๊บแล้วกลายเป็นคนไงแล้วคือเท่ไงแล้วผมชอบไงธีมขาวดำนี่คือแบบ คืออาชีพเยอะจนแบบผมอยากเล่นทุกอาชีพอะน่าสนใจน่าค้นหาหมดเลยนะครับแล้วที่ยิ่งเปิดโหมดเซียนก็คือยิ่งเท่เข้าไปใหญ่นะครับต่อไปเซียนผีเสื้อนะฮะ อ่ะมีผีเสื้อมาเลยนะครับไงปิดตามาด้วยอันนี้อย่างเท่นะครับปึ๊บอันนี้เป็นตัวผู้ชายนะครับผมยาวมาเลยแล้วมีความแบบปริศนาใส่หน้ากากดำมาเลยครับอย่างเท่นะครับระยะไกลเวทนะครับสิงร่างอ่ะมีความใหม่เข้ามาอีกครับแบบสิงร่างด้วย damage เดียวสุดจัด damage หมู่กลางๆนะครับควบคุมก็ไม่ได้มีเนาะแต่ว่าที่เหลือในกราฟก็ไปทุกทางเลยนะครับน่าสนใจน่าลองเล่นไม่รู้ว่าสิงร่างนี่คืออะไรนะครับเป็นสิงร่างภูตอัญเชิญแบบมอนหรือสิงคนหรืออะไรหรือเปล่านะครับนี่ฮะมีผีเสื้อดูดิ สวยอ่ะคือสวยจัดเลยให้ตายเถอะนะครับอ่ะ damage เดียวดีมากตัวนี้ก็อาจจะต้องไปดูกิมมิคนะครับการสิงร่างในเกมนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงนะครับและสุดท้ายนักรบคลั่งตัวนี้ใส่หน้ากากมาเลยเนี่ยขุนศึกประจันบานจะจัดนี่มีการรำสู้นะครับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะตัวนี้เนี่ยครับ damage เดียวสุดปอกอีกแล้วเนี่ยความยากต่ำด้วยผมว่าคนที่เริ่มเล่นนะครับใหม่ๆเนี่ยลองหาอาชีพที่ใช้ความยากไม่เยอะดูน่าจะดีนะครับแล้วก็ damage เดียวสุดๆเลยตีบอสตีคนเดี่ยวๆ พี วี พี น่าจะเก่งเลยนะครับอยู่รอดก็ดีคล่องแคล่วดีนะครับ damage กลุ่มก็ใช้ได้นะครับควบคุมก็ไม่ได้เยอะมากนะครับฉะนั้นเนี่ยพวกนักรบคลั่งเอยหรือว่าธนูเอยเนี่ยผมว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับอ่ะตัวนี้ไม่มีเพศหญิงเนาะเพราะว่าอาจจะดูบู๊ไปหน่อยนะครับเดี๋ยวแบบผู้หญิงจะกล้ามเกินอะไรประมาณนี้ก็นี่คืออาชีพทั้งหมดนะครับที่เราสามารถจะเลือกเล่นได้นั่นเองครับผมอ่ะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้อาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะผมก็สาธิตดูแล้วกันนะครับก็กดที่ขั้นตอนต่อไปนะครับแล้วก็ทำการสร้างตัวละครได้เลยซึ่งการปรับแต่ง custom นี่บอกเลยว่ามันแน่นอนนะครับเพราะว่าละเอียดจัดๆนะครับและนี่คือใบหน้าที่ทางเกมเนี่ย default มาให้แต่ว่าเราสามารถนะครับ ปรับได้ตั้งแต่แรกเลยว่าเฮ้ยจะให้ไปทางอ่อนโยนหรือเปล่านะครับหรือว่าเฮ้ยเป็นการเด็กน้อยหน่อย หรือว่าออดอ้อนนะครับแล้วก็มาเท่ไงถ้ามาเท่ตาคมอันนี้ผมชอบมากนะครับอาจจะเป็นเท่แบบเด็ก หรือว่าเท่แบบอ้อนๆนี่ไงคือตาเฉี่ยวเลยยกขึ้นมาเลยนะครับถ้าเกิดอยากได้แบ๊วๆหน่อยก็ไปอ่อนโยนได้นะครับนี่แล้วก็สามารถจับคู่ได้นะครับว่าเออเราอยากจะลองชุดแบบไหนเนี่ยแล้วดูชุดเขาดิสวยประกายแวววาวนะครับแล้วหมุนได้ คือมันสวยตาแตกจริงแล้วคือมันมี พี ซี เวอร์ชันคุณผู้ชมครับมันมีมือถือมี พี ซี ด้วยฉะนั้นเนี่ยความลื่นฟังก์ชันมันจัดเต็มแน่นอนนะครับความสวยกราฟิกปรับสุดนี่คือบอกเลยว่ากรี๊ดอะนะครับต้องชอบอย่างแน่นอนนะอ่ะนี่คือตัวของการปรับแต่งตัวละครนะครับซึ่งเราสามารถเข้าไปปรับรายละเอียดได้ด้วยเราสามารถวัดได้เลยนะครับนี่ความกว้างเอยนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บดูได้นะครับหน้าผากนะครับอ่ะไปยังไงนี่หน้าผากความกลมต่างๆปึ๊บปึ๊บนะครับดูหน้าผากได้เห็นไหมมันจะขยับดึกๆนะครับโหนกแก้มนะครับตัวนี้โอ้โหไง ยกเอยแคบกว้างบนล่างนะครับนี่ปรับได้หมดนะครับโครงกระดูกด้านในเห็นไหมเห็นยังโครงอ่ะนะครับอ่านี่ดูยกปุ๊บปุ๊บด้านข้างนะครับแก้มบนแก้มล่างตรงข้างๆปากไงอ่ะตอบหน่อยนะครับกรามล่างกรามนะครับขากรรไกรมันก็จะกระพริบอยู่นะครับว่าอ่ะเราจะไปปรับตรงเนี้ยมันจะเอฟเฟกตรงไหนของตัวละครนะครับอ่ะส่วนคางนะครับคางยื่นคางยังไงนะครับบนล่างแคบกว้างปลายคางก็มีคางกับปลายคางอ่ะนะครับใบหน้าส่วนล่างตรงนี้นะครับอ่ะคิ้วเอยนะครับอ่ะหัวคิ้วกลางคิ้วหางคิ้วคือปกติคิ้วก็คือคิ้วแต่อันนี้คิ้วมีสามส่วนแยกกันพระเจ้าช่วยเนี่ยครับเนี่ยเราสามารถอ่ะปรับให้มันดูดุๆหน่อยก็ได้นะครับผมชอบเท่ๆไงอ่างมลงมาหน่อยนะครับตาครับโดยรวมหางตาในหางตานอกมุมตาบนเปลือกตาบน พระเจ้าคือแค่ตาครับปกติตาก็คือตาไม่ครับอันนี้ตามีประมาณเก้าอย่างนะครับฉะนั้นเนี่ยก็สามารถปรับกันได้เต็มที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยมีตัวละครที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆไม่ซ้ำใครเลยนะครับจมูกครับเชิงจมูกสันจมูกหัวจมูกปีกปลายใต้จมูกปากนะครับริมฝีปากต่างๆนานามุมปากหูหูก็มีติ่งหูด้วยไงมีหูรวมกับติ่งหูสุดยอดเผื่อใครอยากเป็นแบบเป็นเทพอะไรเงี้ยนะครับอาจจะหูแบบยืดลงมาหน่อยก็ทำได้นะครับแต่งหน้าทรงผมต่างๆนะครับนี่ที่มีให้เลือกอยู่นะครับประมาณนี้แล้วก็รวมถึงสีผมด้วยปรับได้นะครับรูปคิ้วอ่ะสีเสือต่างๆนะขนตานี่อ่ะโอ้โหมีหลายแบบมากคือผมก็เพิ่งรู้ว่าผู้หญิงเขามี detail เยอะขนาดนี้นะครับอ่ะขอบตา ปัดกันไปนะครับจะให้เข้มแค่ไหนจะให้ฉีกให้จิกให้นุ่มสลวยอ่อนโยนนี่ครับแต่งเป็นตัวร้ายเลยผมเปลือกตาก็มีนะครับนี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปัดอายแชโดว์นะครับโอ้โหมีการแต่งไงอันนี้เรียกว่าเป็น makeup artist ไปแล้วนะครับม่านตาลิปสติกนะครับนี่ฮะอยากได้แบบไหนนะครับริมฝีปากอิ่มเอม blush on ก็มานี่ครับมีปัด blush on ด้วยอ่ะสวยกันไปนะครับ makeup มีการใส่พวกแทททง tattoo นะครับลาย mark ต่างๆบนหน้าก็ได้เช่นกันนะครับนี่ปรับแต่งได้เยอะมากนะครับแล้วก็ดูที่ฮอตก็ได้นะครับว่า คนที่เขาแต่งกันแบบแต่งมาแล้วเนี่ยนะครับในเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับก็สามารถไปดูของเขาได้นั่นเองคุณผู้ชมนะครับอ่ะประมาณนี้ถ้าแต่งเสร็จปุ๊บนะครับก็สามารถกดแสดงตัวอย่างนะครับอ่ะดูได้จะเลือกสีผงสีผิวเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้นะครับดูเสื้อผงเสื้อผ้านะต่างๆเนี่ยอ่ะอย่างเช่นปุ๊บดูเสื้อผ้าในชุดต่างๆอ่ะอีกรอบนึงก็ทำได้นะครับนี่ว่าลองสวมชุดหลังจากแต่งแล้วเป็นยังไงลองประดับฉากหลังดูไหมนะครับนี่ปุ๊บปั๊บปั๊บสภาพแวดล้อมมีฝนตกนี่ฮะกราฟิกคือ environment ดีมากคุณผู้ชมนะครับสีผงสีผมนะครับซึ่งสามารถเลือกได้ในเกมเช่นกันนะครับพวกนี้อ่ะเสร็จแล้วกดขั้นตอนต่อไปนะครับผมแล้วก็จะมีผีเสื้อบินมาเวฟนี่ปัดทิ้งนิดนึงนะครับปึ๊บปั๊บ เจ้าผีเสื้อน้อยบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพีนะครับปึ๊บเข้าให้ โฉมงามแห่งยุคนะครับนี่งดงามราวห่านที่โผบินสง่าราวมังกรพเนจรนี่คือตัวละครของผมนะครับที่สร้างขึ้นมาถูกเกมชมด้วยนะครับแล้วก็สร้างตัวละครปุ๊บสุ่มชื่อนะครับเดี๋ยวอะไรเนี่ยโอ้ชื่อยากจัดสุรศรีปฏิตาไตรรัตน์นิตยาบุญยังจิตติมาเอ่อผมเอาเป็นเอ่อ ad off น่ารักแล้วกันนะครับนี่ตั้งไทยซะเลยนะครับเพราะว่าเกมมีภาษาไทยด้วยคุณผู้ชมเอาตั้งได้ไงไปเลยนะครับเข้าเกมมาก็จะได้ interface ยู ไอ ประมาณนี้เกมจะสอนก่อน Control เบื้องต้นนะครับอ่ะ
你也可以拨动摇杆
เดินมาปุ๊บเนี่ย ก็สามารถใช้นิ้วนะครับผมมือซ้ายในการ Control ผ่านมือถือก็ได้หรือว่า
来控，点击技能栏中的图标，可以释放技能进行战斗。
จะใช้ดับเบิลยู เอเอสดี นะครับแบบ พี ซี เวอร์ชันก็ได้นะครับอ่ะลองตีดูครับจึ๊บจึ๊บนี่ก็จะมีผีเสื้อนะครับผีเสื้อไฟนะอ่ะเราลองตีดูปุ๊บสอนเปลี่ยนเป้าหมายนะครับอันนี้ basic เกมเบื้องต้นนะครับที่เป็น tutorial นะครับง่ายๆนะครับเกมจะให้ลอง Control ลองตีลองใช้ก่อน ซึ่งก็จะมีปุ่มคีย์ลัดเช่นกันอ่ะแล้วก็จะมีตัวของ cutscene เนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะครับซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีบทของเขาด้วยนะครับเราสามารถอ่านเนื้อเรื่องนะครับตัวละครต่างมีการผูกสัมพันธ์นะครับการทำค่าความสนิทต่างๆเนี่ยเพื่อทำให้ปลดล็อกตัวละครนะครับที่เป็น เอ็น พี ซี นะครับได้มากขึ้นด้วยนะครับอ่ะปึ๊บปึ๊บเราก็ยิงไปตาม quest นะครับอ่ะไปต่อปุ๊บนี่ฮะก็จะคอยมี cutscene เนี่ยให้เรารับชมบทสวยๆงามๆนะครับตลอดเวลาเลยนะครับรวมถึงระบบการพัฒนา item ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะยกไปคลิปหน้าก็แล้วกันอันนี้คือ preview ตัวของการ login เข้าเกมซึ่งสวยมากผมชอบนะครับอ่ะอันนี้เจอบอสตัวแรกนะครับเขาจะปลด skill เนี่ยให้เราใช้เยอะมากคุณผู้ชมนี่ฮะหมาหมดเลยครับนี่ลองดูครับว่า skill เราเนี่ยนะครับมีอะไรให้ใช้บ้างครับจะเจอบอสไร้ร่างก่อนอันดับแรกซึ่งพวกนี้เราสามารถกด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเป็นตัวของคีย์ลัดนะครับด้านใน พี ซี version ได้เลยนะครับผมนี่มีคีย์ลัดให้พร้อมเราจะไป edit เพิ่มก็ได้ชนะแล้วตัวแรกนะครับอ่ะก็จะมีเนี่ยพวก cutscene ต่างๆเนี่ยนะครับมาให้เราได้ชมตลอดเลยใครที่ชอบเสพงาน art เนี่ยแนะนำนะครับเพลงเพลิง art เลยเขาสวยมากดีมากอ่าประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ผู้ชมไปพบในเกมเองแล้วกันนะครับนี่เข้าเกมมามาถึงก็จะเจอตัวของผู้ตู้นะครับผมนี่เราก็สามารถ auto quest ได้เลยนะครับคลิกปุ๊บมันก็เดินไประบบการเล่นไม่ได้ยากมากมายนะครับในการ
点击任务追踪就可以获得的装备。
ใช้ชีวิต ง่ายนะครับ
你获得新装备啦，
แต่ว่าก็จะมีการบิ้วของต่างๆในการฟงการฟาร์มที่อ่าเรียกว่าเอกลักษณ์เฉพาะตัวของเขาก็มีด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นการเซตยงเซตยาต่างๆนะครับ
快打开穿上它吧。点击装备可以将它装入快捷栏。
เกมก็จะ recommend ไปเรื่อยๆนะครับ แนะนำเบื้องต้นนะครับ วิ่งตีมอนอะไรก็ทำเองหมดสะดวกสบายมากคุณผู้ชมนะครับอ่ะวิ่งมา auto quest ครับ เจอก็คุยคุยคุยครับผมคุยปุ๊บอ่ะก็จะมีของให้บ้างนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ quest มือใหม่ต่างๆนะครับอ่ะเราก็กดปุ๊บมันก็หาเส้นทาง auto นะครับ ไม่ต้องวิ่งหลงมากมายคุณผู้ชม แต่ว่าจะมี quest บางอย่างที่เราต้องทำ object เอง เช่นการค้นหาการสำรวจต่างๆในพื้นที่บริเวณนั้นก็จะมีบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดมันไปตีมอนเนี่ยก็สบายๆครับ กดทีเดียวมันก็วิ่งไปนะครับ จุดที่มอนอยู่แล้วก็พร้อมตีให้เลยนะครับ อันนี้วิ่งออกมาแล้วปุ๊บ เฮ้ย เราเจอปีศาจวัวด้านข้างเมืองเลยเหรอ นี่ฮะ อ่ะ แล้วก็วิ่งไปก็จะมี map นะครับ แล้วก็จุดให้ว่าเออเราจะต้องวิ่งไปที่ไหนนะครับ สามารถที่จะดู map ได้ด้วยต่างๆนานากดกรองได้นะครับ แล้วก็มีบ้านส่วนตัวด้วยคุณผู้ชมสามารถทำบ้านสร้างบ้านนะฮะปลูกพงปลูกผักได้เลย อ่ะ มาอีกแล้วผีเสื้อนะครับ เราก็ตีไปปุ๊บ ถึงปุ๊บ โชะอ่ะคุย quest ก่อนปุ๊บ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 อ่ะแล้วก็ตีผีเสื้อสิบตัวนี่ครับ กดปุ๊บมันก็จะตีให้เลยนะครับ นี่คือประมาณนี้สำหรับตัวของเกมเบื้องต้นนะครับ ซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปต่อคลิปที่สองแล้วกันนะครับ อย่างเช่นตัวละครที่ผมปั้นมาแล้วที่เห็นอยู่เนาะ ตัว assassin เมื่อกี้นะครับ นี่จะมีน้องคนนี้นะครับ ผู้ทรงหลิงอ่าบอกเลยว่าอยู่กับเรายาวๆอ่ะตัวเนี้ยนะครับ เออนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บคุยไปเรื่อยๆ โชะอ่ะก็มี quest นี่จะมีตัวของ
小声，你看，小声上有。
art ด้วยนะครับ แล้วก็มีตัวโมเดลอ่า สองจุดห้า ดี ให้ดูนะครับ เนี่ยวิ่งปุ๊บนะครับ ดูดิ วิ่งผ่านพุ่มดอกไม้นี่คือมีแบบว่าพริ้วสวัยด้วยนะ เออ จุดที่เราวิ่งผ่านเนี่ยกระเพื่อมนะครับ กราฟิกทำดีจัดนะครับ สวยงามมาก ใครที่ชอบเกมแนวจีนนะครับกำลังภายในจอมยุทธเซียนสัตว์ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมมาเจาะลึกตัวของระบบต่างๆที่มีในเกมกันดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะปลดระบบ
你学会新的技能了，
skill มาแล้ว เกมก็จะสอน
打开技能面板可以查看详情。
ไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ฮะเป็นภาษาไทยหมดนะครับ ค่อนข้างจะเล่นง่ายสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง skill ให้เรียบร้อยนะครับ คลิปแรกฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาต่อระบบต่างๆในคลิปที่สอง ใครที่สนใจนะครับ สามารถไปลงทะเบียนล่วงหน้าได้ ตอนนี้ก็ทางเว็บเนี่ยมีให้แล้วนะครับ นี่เลย Ghost Story โปเยโปโลเย เชื่อมชะตาฟ้าลิขิต สร้างล้านเรื่องรักชวนฝันนะครับ บอกเลยว่าคุณผู้ชมอาจจะเจอใครบางคนในนี้อย่างแน่นอนนะครับ อ่ะนี่คือรูปโปรโมเกมต่างๆนะครับ สวยมากๆเลย ในเว็บก็จะเป็นตัวของ VNGGames บวกกับ NetEase นั่นเองนะครับ บอกเลยว่าสองค่ายนี้ไม่ผิดหวังครับ ไปลงทะเบียนล่วงหน้าให้เรียบร้อย เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี สอง สำหรับเกม Ghost Story นั่นเองครับผม และสุดท้ายการลงทะเบียนล่วงหน้านี้คุณผู้ชมครับ ยังมีกิจกรรมแจกของบน Website อีกด้วยนะครับ เล่นได้ทุกวันเลยเพียงเข้ามาที่เว็บนี้เลยนะครับ ghost story dot v n g games dot com ตืดๆๆว่ากันไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ก็ได้ผมแปะไว้ให้แล้วนะครับ ก็จะสามารถทำ quest ได้ทุกวันเลยเนี่ยมีการ login นะครับลงทะเบียนล่วงหน้าตรงนี้เลยนะครับผ่านทางช่องทางของเกมที่สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกไปแล้วว่าโห ลงไปแล้ว หก ล้านคนคุณผู้ชมนะครับนี่ก็ปลดล็อกรางวัลนะครับไปเรียบร้อย สาม อย่างนะตรงนี้เลย แล้วก็ยังมีอีก สาม อย่างที่รอการปลดล็อกอยู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมเลื่อนลงมาตรงนี้นิดหนึ่งวืบนะครับนี่จะมีหมุนกรงล้อเพื่อค้นหาโชคชะตาของคุณนะครับตัวนี้เลยก็จะมีกฎกติกาอยู่นะครับแล้วก็มีประวัติการเล่นรางวัลที่ปลดล็อกแล้วนะครับนี่หมุนวงล้อนี่เลยนะครับของรางวัลใหญ่สุดนะครับไม่ใช่ของในเกมด้วยเป็นของ physical จริงๆ นั่นก็คือ iPad Pro เอ็ม สี่ สิบสาม นิ้วคุณผู้ชมครับ ห้าร้อยสิบสอง กิก และยังมี figure อีกด้วยนะครับ นี่เลย อาร์ ยู ส่งตรงถึงบ้านคุณเลยคุณผู้ชมนะครับ ถ้าเกิดเป็นผู้โชคดีทั้งรางวัลก็ยินดีด้วยนะครับ ผมไม่อยากได้เลย มาหมุนทุกวันกันนะ นี่ก็จะมี เควสประจำวันตรงนี้นะครับ รวมถึงภารกิจพิเศษนะครับที่จะทำให้ได้สิทธิ์ในการหมุนรางวัลตรงนี้ไปเลยนะครับ รวมถึงของรางวัลการันตีอีกมากมายนะครับที่คุณผู้ชมจะได้เมื่อหมุนถึงรอบที่กำหนดนะครับ อย่างเช่นหมุนครบ สิบ รอบนะครับ ได้ยาเป่าหลิงตัน ยี่สิบ รอบได้ตำลึง สามสิบ รอบได้หีบปรารถนาอะไรประมาณนี้นะครับ มีให้ถึง หนึ่งร้อย รอบเลยคุณผู้ชมนะครับนี่ของรางวัลที่มาหมุนลุ้นกันได้นะครับ และตรงนี้จะเป็นตัวของกงล้อแห่งโชคชะตานะครับที่ประกาศรางวัลผู้โชคดีกันไปนะครับว่าใครได้รางวัลอะไรกันไปตรงนี้นะครับนี่จะมีชื่อบอกด้วยยังไม่ออกปะเนี่ยเออนะครับอ่านี่คือรูปต่างๆนะครับที่สามารถรับชมความสวยงามนะครับของอาร์ตในเกมนี้ได้เลยคุณผู้ชมรวมถึงระบบต่างๆคร่าวๆนะครับที่ขึ้นใน store นั่นเองฉะนั้นแล้วอย่าลืมไปเล่นกิจกรรมลงทะเบียนล่วงหน้าบน Website กันด้วยครับผมวันนี้ฝากไว้เท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย